พี่กิ๊กขาฝนตกอย่างนี้นะคะ หนูจะออกกำลังกายนอกบ้านยังไงดี วิ่งนอกบ้านก็ไม่ได้ปะโถหนูจ๋าไม่เป็นไรค่ะ อย่าให้ฝนมาเป็นอุปสรรคในการออกกำลังกายของเราในการปั้นหุ่นสวยๆของเรา จริงไหม สู้ สู้ไม่สู้ สู้ ฝนตกหลายคนแบบพี่กิ๊กจะทำไงดีอะจะออกกำลังกายอะไรดีนะในบ้าน ต้องบอกว่าถ้าออกกำลังกายที่พี่แนะนำเนี่ย พี่ก็ออกในบ้านทั้งนั้นเลยนะ จริงๆอะตามคลิปต่างๆเนี่ยนะคะ หนูสามารถออกกำลังกายตามพี่ได้เลยทุกคลิป แต่วันนี้ก็จะมาแนะนำแบบ เบื้องต้นก็แล้วกันว่าเออ แล้วถ้าฝนตกอย่างจริงๆเนี่ยพี่เองเป็นคนที่บ้าเรียกได้ว่าบ้าเลยแหละ เป็นคนบ้าวิ่งมากนะคะ ชอบวิ่งออกกำลังกายแล้วก็สูดอากาศนอกบ้านนะคะ แต่ถ้าวันไหนฝนมันตกก็วิ่งอยู่ในบ้านนะคะเอาไม่เป็นไรเราก็วิ่งอยู่กับที่เนี่ยอยู่ในบ้านอยู่อย่างเงี้ยนะคะ วิ่งไปฟังเพลงไปวิ่งไปเรื่อยๆนะคะเพลินๆวิ่งรอบบ้านใครมีพื้นที่เยอะก็วิ่งไปเลยวิ่งอยู่ในบ้านนี่แหละหรือว่าถ้าใครไม่มีพื้นที่จริงๆก็วิ่งอยู่กับที่อย่างเงี้ยวิ่งอยู่กับที่แบบนี้ได้นะคะบางทีเราจะเบื่อแบบย่อแค่นี้หนูเบื่อแล้วพี่ยกขาสูงกว่านี้อีกนิดหนึ่งอ่านี่นี่นี่จะได้ไม่เบื่อ หรือบางทีเราเบื่อเบื่อเริ่มวิ่งเริ่มเบื่อเริ่มเบื่อกระโดดอ่ะ อย่างนี้ก็ได้เต้นแอโรบิกเออเออเอา up and down up and down อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเต้นไป เต้นไปอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเต้นไปเรื่อยๆเต้นแอโรบิกไปคือต้องบอกว่าคลิปวิดีโอเยอะแยะมากมายนอกจากช่องพี่เนี่ยคลิปวิดีโอช่องอื่นๆที่แนะนำในเรื่องของการเต้นแอโรบิกเล่นโยคะอุ้ยมีประโยชน์พี่ก็ดูนะไม่ใช่พี่ไม่ดูไม่ใช่จะดูแต่ช่องตัวเองช่องอื่นพี่ก็ดูแล้วก็ออกกำลังกายตามเขาเหมือนกันนะคะก็สนุกดีนะคะนอกจากวิ่งแล้วเต้นแอโรบิกแล้วทำอะไรดีอีก น้องๆหลายคนบอกพี่พี่เล่นฮูลาฮูปได้ไหมดีซะอีกค่ะโอ้พี่ก็ไม่ได้ซื้อมาเด็กๆพี่ก็ชอบเล่นนะสนุกดีฮูลาฮูปหมุนเอวหมุนเอวนะคะช่วยให้เอวเล็กด้วยแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ นอกจากฮูลาฮูปอะไรอีกกระโดดเชือกต้องบอกว่าการกระโดดเชือกเนี่ยนะมันช่วยเร่งการเผาผลาญแล้วก็ burn แคลอรี่ได้ดีมากเลยนะคะน้องๆหลายคนบอกพี่ผมกระโดดเชือกครับพี่โอ้โหน้ำหนักลงเร็วโอ้โหพี่ดีใจด้วยแต่น้องๆอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกพี่เหมือนกันพี่เรากระโดดเชือกน่องมันจะใหญ่ไหมขามันจะโตไหมคือก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่กังวลกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือออกไปเลยออกกำลังกายแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะว่าอะไรจะใหญ่อะไรจะนั่นนี่พี่อยากให้หนูคิดแบบนี้ออกกำลังกายไปเถอะลูกไม่ต้องกลัวหรอกอุ้ยออกกำลังกายแล้วอุ้ยน่องจะโตหรือเปล่าพี่แขนหนูจะเป็นกล้ามไหมอะไรไหมเพราะเอาจริงๆนะพี่บอกตรงๆพี่เองที่ออกกำลังกายทุกวันนี้พี่ไม่ได้อยากมีกล้ามเลยพี่อยากหุ่นดีอยากแบบรูปร่างดีอยากแบบเออสัดส่วนให้มันดูพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้อยากมีกล้ามเหมือนกันแต่น้องๆผู้ชายพี่ก็เข้าใจอ่ะหลายคนอาจจะอยากมีกล้ามก็ลองเล่น weight training อะไรไปน้องๆผู้ชายหลายคนก็ถามพี่นะผมออกกำลังกายตามพี่ได้ไหมครับได้เลยออกได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กๆผู้ใหญ่ออกได้หมดนะคะแต่ถ้าออกกำลังกายหนักๆคนที่มีปัญหาเรื่องเข่าเรื่องข้อเท้าอันนี้พี่ยังไม่แนะนำนะคะอ่ะ วิ่งและกระโดดเชือกและเต้นอาราบิกและอันนี้ได้หมดทำในบ้านได้ทั้งหมดเล่นโยคะก็ได้อะใครที่แบบว่าชอบความยืดหยุ่น เล่นโยคะไปเลยจ้ะอืม และดูมีความยืดหยุ่นพี่เองก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> พี่จะชอบอย่างนี้ค่ะ ต่อยมวยจ้าต่อยมวยพี่ชอบต่อยมวยต่อยมวยนี่ก็แบบ burn ดีมากๆเหมือนกันนะคะสนุกมากนี่ต่อยมวยซ้ายขวาอย่างนี้ไปนะคะพวกนี้ได้หมดเลยนะคะจริงๆเราออกกำลังกายในบ้านได้ หลายคนบอกพี่บ้านหนูแบบหนูไม่ได้อยู่เป็นบ้านอ่ะหนูอยู่เป็นหอพักห้องพักเล็กๆก็ออกกำลังกายในห้องนี่แหละค่ะได้เหมือนกันแม้กระทั่งนอนดูทีวียกแข้งยกขาไปเต้นๆไปหน้าทีวีก็ถือว่าออกกำลังกายเหมือนกันแต่ความสำคัญในการออกกำลังกายนั่นก็คือความสม่ำเสมอแล้วก็ความต่อเนื่องนะคะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสองอย่างเนี้ยความสม่ำเสมอและความต่อเนื่องถ้าหนูทำสองอย่างนี้ควบคู่กันนะคะรูปร่างดีอย่างแน่นอนพี่เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะฤดูไหนเราก็สามารถหุ่นดีได้อย่าให้ฝนมาเป็นอุปสรรคของเรานี่เรามีอุปกรณ์ช่วยนี้ก็ได้นะนี่แล้วก็วิ่ง หมุนล่มไปเออเก๋ๆสวยๆเห็นไหมอ้าวคลิปนี้พี่ลาไปก่อนก็แล้วกันอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอดใจในการลดน้ำหนักในการมีหุ่นสวยถ้าหนูท้อเมื่อไหร่หนูจะแพ้เมื่อนั้นถ้าหนูถ้าหนูเริ่มแล้วพี่อยากอยากให้หนูอย่าหยุดนะคะยังไงสู้ไปด้วยกันพี่เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงรวมถึงรูปร่างที่ดีด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย